จากสถานการณ์การใช้บุหรี่ทั่วโลกเริ่มมีทิศทางที่น้อยลง ตัวเลขจากองค์การอนามัยโลกแสดงให้เห็นว่ามะเร็งปอดยังครองอันดับหนึ่ง อัตราการเสียชีวิตเกี่ยวข้องกับมะเร็งปอดยังครองอันดับหนึ่ง ปัญหามะเร็งปอดพบอันดับหนึ่งอยู่ในโซนเอเชียเรา ปัจจุบันปัญหาสุขภาพอากาศที่หนีไม่พ้นคือปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นปัจจัยเสี่ยงในการก่อให้เกิดมะเร็งปอด นอกเหนือจากนั้นทิศทางที่ตามมาติดๆคือควันจากบุหรี่ไฟฟ้า ปัจจุบันมีข้อมูลถึงไหนแล้ว มีผลกระทบต่อปอดสุขภาพปอดนำไปสู่มะเร็งปอดได้ปัญหาเหล่านี้เราจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ผมในฐานะหมอปอด ในเวที Thai Health Watch สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นโดย สสส นอกจากนี้ยังมีวิทยากรชั้นนำอีกหลายท่านจะมาแลกเปลี่ยนมุมมองประสบการณ์สุขภาพปอดเป็นหน้าที่ของเราทุกคน เรียนเชิญเราทุกคนร่วมฟัง Thaihealthwatch สองพันยี่สิบสี่
สวัสดีครับ ผมสุรเสกข์ ยุทธิวัฒน์จาก Toolmorrow ครับ ปัจจุบันการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ผมได้มีโอกาสไปพูดคุยกับคุณครูและนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการซื้อขายบุหรี่ไฟฟ้าในโรงเรียน อายุต่ำสุดคือป สาม การคุยครั้งนั้นเนี่ยทำให้ผมค้นพบว่ามันมีอีกหลายปัญหาที่อยู่เบื้องหลังการสูบบุหรี่ไฟฟ้า ฟังแล้วก็รู้สึกน่ากังวลและรู้สึกตกใจ เพราะมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเด็กโดยตรง ทอล์คครั้งนี้จะเป็นการสะท้อนปัญหาจริงที่เกิดขึ้นในโรงเรียน วิธีคิดของผู้ปกครองที่มีต่อบุหรี่ไฟฟ้า แล้วแนวทางของคนในสังคมที่ควรจะช่วยกันหาทางออกและรับมือกับปัญหาเหล่านี้ มาฟังเรื่องนี้ได้ที่งานเล่นเรื่องปอด และร่วมกันหาทางออกเพื่อปกป้องเด็กๆของเราจากบุหรี่ไฟฟ้ากันครับ
สวัสดีครับผมครูมะนาวสุภาพพรหมตันครับครูโรงเรียนนครวิทยาคมตำบลสันมะเค็ดอำเภอพานจังหวัดเชียงรายครับปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดขึ้นกับพวกเรามาเป็นระยะเวลานานจนเริ่มจะกลายเป็นความเคยชินแล้วนะครับความเคยชินส่งผลให้พวกเราอยู่ในลูปของการที่เกิดปัญหาแล้วก็ทำได้แค่รอภาวนาให้ฝนตกเพื่อให้ปัญหาเหล่านี้หลายหายไปนะครับมาร่วมกันทวงคืนอากาศบริสุทธิ์ให้กับลูกหลานของเราในทอล์กของผมไปพร้อมๆกันนะครับแล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ ผมธาราบัวคำศรี ผู้อำนวยการกรีนพีซประเทศไทย ตอนนี้เรื่องมลพิษทางอากาศ โดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เป็นวิกฤตทางด้านมลพิษทางอากาศ แล้วก็เป็นวิกฤตทางด้านสาธารณสุขด้วย ผมอยากจะชวนทุกคนมาสำรวจเมืองที่เราอาศัยอยู่กัน มาทำความเข้าใจกับเรื่องแหล่งที่มาที่ไปของมลพิษทางอากาศ และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มาชวนกันคิดค้นว่ามันมีแนวทางอย่างไรบ้างที่เราจะสร้างเมืองที่ปอดของพวกเราทุกคนเนี่ยสามารถหายใจได้ อยากจะชวนทุกคนมาฟังทอล์กในงานเล่นเรื่องปอด